สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง ดำเนินการจัดโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแผนกลยุทธ์ การบริหารทรัพยากรบุคคลกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิติที่ ห้า เรื่อง คุณภาพชีวิตและความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลักสี่ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดีและมีสุขนิสัย ภายใต้การนำของ นายสัญญาชัยกองเขต สหกรณ์จังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วย ข้าราชการ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง โดยได้ดำเนินการจัดประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจ และดำเนินการตามแผน โดยแต่งตั้งคณะทำงานและแจ้งเวียนให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ ภายใต้โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพร้อมใจกันขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เป็นรูปธรรม และเกิดผลสำเร็จอย่างแท้จริง โดยกำหนดพื้นที่ใช้งานอย่างชัดเจน และแบ่งพื้นที่เพื่อการปฏิบัติงาน พร้อมมีป้าย แผนผังหน่วยงาน แสดงบอกอย่างชัดเจน โต๊ะทำงานมีป้ายชื่อผู้ปฏิบัติงาน วัสดุสำนักงาน ครุภัณฑ์ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ มีการแจ้งเตือนทางต่างระดับ มีจุดบริการกาแฟ สำหรับบุคลากร และผู้มาติดต่อใช้บริการ มีการจัดเรียงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเป็นระเบียบ ห้องน้ำ ห้องสุขา มีความสะอาด แสงสว่างเพียงพอ และไม่มีกลิ่นรบกวน อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ทั้งนี้ จัดกิจกรรมวันทำความสะอาด Big Cleaning Day ตามแนวทาง ห้าสอ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อปลุกจิตสำนึกในความมีระเบียบวินัยของบุคลากร และการทำกิจกรรม ห้าสอ เป็นการแสดงถึงความสามัคคี ความรักที่มีต่อองค์กร และการนำกิจกรรม ห้าสอ มาปรับปรุงการปฏิบัติงานของบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ บุคลากรในสำนักงานทุกคนจะใช้เวลาก่อนกลับบ้าน จัดเก็บโต๊ะทำงานของตนเอง พร้อมที่จะปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน มีการให้ความรู้และรณรงค์ ลด ละ เลิก บุหรี่และสิ่งเสพติด รวมถึงการห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน มีตู้ยาสามัญประจำบ้าน และมีการทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยจัดให้มีการอบรม ให้ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดับเพลิงขั้นพื้นฐาน และสามารถใช้อุปกรณ์ดับเพลิงได้อย่างปลอดภัย สำนักงานมีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงพร้อมใช้งานยามเกิดเหตุอัคคีภัย มีการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ จัดให้มีจุดจอดรถสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีผู้รับผิดชอบชัดเจน พร้อมทั้งมีการรณรงค์การขับขี่ปลอดภัยสวมใส่หมวกกันน็อก มีการจัดการด้านแสงสว่างอย่างเพียงพอต่อการปฏิบัติงาน มีการกำหนดจุดทิ้งขยะชัดเจน มีการจัดกิจกรรมทำบุญปีใหม่สำนักงาน ร่วมรดน้ำดำหัว ขอพรผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการเนื่องในวันสงกรานต์ ร่วมกิจกรรม รณรงค์ผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยแต่งกายผ้าไทยไปทำงาน เป็นการอนุรักษ์ ปลูกฝังวัฒนธรรม และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทย จัดกิจกรรม ออมดีมีสุข ตามโครงการสหกรณ์อาสา ทำความดีด้วยหัวใจ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ให้กับบุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง และเพื่อสร้างสุขนิสัยที่ดีให้กับบุคลากรภายในหน่วยงาน ได้จัดให้มีการออกกำลังกายในทุกๆสัปดาห์ ซึ่งมีรูปแบบการออกกำลังกายที่หลากหลายได้แก่ การวิ่งรอบบริเวณสำนักงาน การเต้นแอโรบิกภายในอาคาร และการออกกำลังกายที่โต๊ะทำงาน เพื่อป้องกันอาการออฟฟิศซินโดรม